เต้นกับพลังงานในวันนี้ค่ะ วันนี้คือวันที่ 5 พฤศจิกายน เป็นวันที่สวยงามอีกหนึ่งวันและทรงพลังสุดๆค่ะ เพราะว่าพลังงานนี้วันนี้แบบเอา สารจากจักรวาลมาแบ่งปัน เพราะว่านี่คือ วันที่ไม่ใช่พระจันทร์เต็มดวงธรรมดา แต่เป็น SuperFullmoon ที่ใกล้กับโลกมนุษย์นี้ที่สุดและทรงพลังที่สุดแห่งปีค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเป็นพลังงานของการเกิดใหม่อย่างแท้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของพระจันทร์เต็มดวงนี้ มันมีพลังที่เรียกว่า retrograde เกิดขึ้นนะคะ และสิ่งที่สำคัญไม่ใช่เป็นพลังธรรมดา เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดครูด้วยค่ะ <laughs> เย้ เห็นไหมทำไมมันมาเจอกันพอดีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเอา3เหตุผลนะคะของพลังงานในวันนี้ แล้วก็วันเกิดพลังของวันเกิดครูมาด้วยนะคะ อันแรกเลยนะคะเขาเรียกว่าบูปินหรือว่าลายพิมพ์เก่าๆของคุณนะคะกำลังจะถูกเขียนใหม่ค่ะ ไม่งั้นสิ่งที่คุณเคยแบกไว้พลังงานที่คุณเคยแบกไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชาติก่อนๆของคุณความกลัว ความผิดหวัง ความลังเลสงสัย ความไม่มั่นใจในตัวเอง ความรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับอะไรก็ตามนะคะ จะถูกเปิดเผยออกมา และเปลี่ยนมาเป็นพลังงานของแสงโอ้นี่คืออันที่หนึ่ง ส่วนพลังงานอันที่สองสิ่งที่สำคัญก็คือว่า วงจรชีวิตเก่าๆนะคะ จะจบแบบสมบูรณ์ค่ะทุกคนค่ะ เหมือนหนังนะ โอ้ยเนี่ยจักรวาล confirm <laughs> ด้วยเสียงของน้องเหมียวใช่ไหมใช่ค่ะไอ้วงจรเก่า loop นรกเก่าๆนะคะ เหมือนหนังบทสุดท้ายค่ะ ที่มันกำลังจะปิดม่านปิดฉากไป เพราะบทใหม่กำลังรออยู่และกำลังรอให้เกิดขึ้นด้วย สวยงามนะคะ ส่วนพลังแบบที่3ก็คืออยากจะบอกว่านี่คือประตูแห่งการเกิดใหม่ที่แท้จริงค่ะ เพราะนั้นช่วงเวลานี้มันช่วงเวลาที่ calibrate พลังงาน อาจจะมีความเงียบใดๆเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณเจออยู่ ไอ้ที่คุณมันควรที่จะได้ มันอาจจะไม่ได้ โอเคไหม หรือใครบางคนออกไปจากชีวิตโอกาสต่างๆออกไปโชคที่มันเหมือนจะเข้ามาเงินกำลังจะเข้าเอ้าทำไมมันยังไม่เข้าอย่างใจต้องการมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ช่วงเวลานี้มันคือการรอเปิดประตูใหม่แล้ว มันก็อยู่ในช่วงที่ calibrate พลังงานค่ะ ให้พลังงานคุณเสถียรและกลายเป็นตัวตนคนใหม่โอเคไหมเพราะนั้นมันเพื่อทำให้จิตใจคุณได้พักผ่อน และก็ทำให้ร่างกายของคุณได้พักกายใจและส่วนจิตวิญญาณนะคะ จะได้กลับมาบังคับ ไอ้บังเหียนชีวิตหรือพวงมาลัยชีวิตด้วยตัวคุณเองที่ตรงตาม soul path soul mission ของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่หวายจะทำในช่วงวันนี้และวันนี้เป็นวันเกิดของครูด้วยนะคะเราอาจจะสร้างพิธีกรรมเล็กๆให้กับตัวเอง เช่น คุณอาจอยากจะเขียนอะไรบางอย่างเพื่อปลดปล่อยพลังงานเก่าที่มันค้างใครที่มันทำให้คุณเจ็บปวดความกลัวใดๆความผูกพันใดๆที่มันฉุดรั้งเหนี่ยวรั้งคุณในอดีตค่ะ อนุญาตให้ตัวเอง ในช่วงคืนนี้เขียนมันออกมาให้หมด release พลังงานที่เป็น trauma ที่เป็น emotional trauma นะน้องเหมียวบอกใช่ใช่ใช่ต้องทำแบบนี้นะคะ เขียนมันออกมาจากที่รัก และอันที่สองที่หวายจะทำก็คือว่าอาจจะแบบ ไปอยู่เนี่ยอาบแสงจันทร์นะไปอยู่กับพลังไปเดินตอนกลางคืนไปนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเอง stillness นะคะ stillness โดยไม่มีสิ่งแวดล้อมข้างนอกรบกวนใดๆนะคะอยู่กับตัวเองจริงๆอยู่กับภายในจริงๆนะคะ connect กับพลัง cosmic energy นี้หรือพลังงานจันทร์โอเคไหมและสุดท้ายนะคะอยากจะบอกพวกเราให้ทุกคนรู้ว่าจงขอบคุณค่ะเมื่อคุณไปนั่งเงียบๆอยู่กับตัวเองแล้วคุณโอเคภายในแล้วจง gratitude สำนึกคุณขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้คุณเกิดมาและมีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้ นะคะคุณสามารถขอบคุณได้ตั้งแต่แบบคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดคุณมาขอบคุณร่างกายนี้ขอบคุณบ้านหลังนี้ขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตรคนที่คุณรักที่อยู่กับคุณนะคะจงขอบคุณนะและทำไมคุณถึงขอบคุณจงรู้สึกว่าทำไมถึงต้องขอบคุณคนเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ดังนั้นจึงไม่ใช่วันธรรมดาเป็นวันที่ทรงพลังและสวยงามมากๆนะคะจงเอาคลื่นพลังงานของคำว่าขอบคุณนี้ ส่งพลังออกไปให้จักรวาลเขารับรู้แล้วหวายบอกเลยค่ะพลังงานนี้มันเปลี่ยนชีวิตหวายไปตลอดกาลจริงๆจากคนหนึ่งคนนะคะที่มีความทุกข์ที่มี ปัญหาต่างๆรุมเร้าในชีวิตนะคะและมันได้ส่งคลื่นของความมหัศจรรย์มาให้กับครูแล้วเปลี่ยนชีวิตครูแล้วเพราะจริงๆแล้วความมหัศจรรย์มันไม่ใช่เป็นเรื่องโชคดีฉันเป็นคนโชคดีนะคะแต่มันเกิดจากหัวใจของคุณค่ะที่กตัญญูที่รับรู้และเห็นทุกๆอย่างในชีวิตนี้มันส่งมาเพื่อคุณเมื่อคุณส่งคลื่น คำว่า gratitude คุณกำลังส่ง vibration ของกตัญญูซาบซึ้งคุณออกไปนะคะและสิ่งที่สำคัญเมื่อคุณส่งคลื่นนี้ออกไปคุณกำลังเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นสิ่งที่หวายทำความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะสุขภาพดีขึ้น การงานดีขึ้นมาเจอ Soul Mission แบบนี้สร้าง Minim Studio เป็นคุณครูลูกหวายนะคะทุกๆอย่างหลั่งไหลเข้ามาอย่างมหัศจรรย์จริงๆนะเพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานที่ทรงพลังสุดๆนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้และนี่ก้าวเข้าสู่ประตูของการเกิดใหม่แล้วพลัง SuperFullmoon ในวันที่5พฤศจิกายนและมันไม่มีอะไรบังเอิญค่ะมันคือวันเกิดครูด้วยเพื่อตื่นในตื่นหรือเกิดในเกิดค่ะ rebirth นั่นเองค่ะเพราะนั้นครูมีของขวัญพิเศษให้กับพวกเราทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะจ่ายเท่าที่คุณรู้สึกว่าตัวเองมั่งมีมันไม่ใช่ทฤษฎีที่อยู่ในหนังสือแต่สิ่งที่ครูจะพาทำพาพวกเราทุกคนฝึกขึ้น Gratitude 28 วันค่ะที่ชื่อว่า Soul Magic Challenge 28 Day Soul Magic Challenge นะคะปลุกพลังเวทมนต์ในจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนขึ้นมาเพื่อสร้างหรือเสกชีวิตที่ทรงพลังและเต็มเปี่ยมไปด้วยปาฏิหาริย์โอเคไหมเพราะนั้น ไม่มีข้อจำกัดใดๆ จงจ่ายแบบที่คุณรู้สึกว่าตัวเองมั่งมีแล้วมาฝึกขึ้น gratitude ขึ้นพลังมหัศจรรย์นี้ที่เปลี่ยนชีวิตครูแล้วครูอยากให้พวกเราทุกคนสัมผัสพลังงานนี้ไปพร้อมๆกันในเดือนเกิดครูนั่นเอง เดินทาง 28 วัน ถ้าใครสนใจพิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะว่า 28 เลยมาเดินทางร่วมกันค่ะ วันนี้ไปแล้ว Happy Birthday to me และ Happy Birthday พวกเราทุกคนค่ะ มาเกิดใหม่พร้อมๆกันกับครูค่ะ เย้